มาที่วันต่อไปเลยนะครับ ก็คือทำนายผู้ที่เกิด วันจันทร์นะครับ มาดูซิว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ดวงจะเป็นยังไง ทำนายตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม ปีพ.ศ. 2565 นะครับ จนถึงวันที่ 2 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 นะครับ ระยะการทำนาย 7 วัน มาดูที่ใบแรกนะครับ ได้สีไม้เท้า การงานการเงินมั่นคงดี โอ้แต่ว่ามีข้อเสียก็คือมีเรื่องให้เสียเงินสูง โอ้มีหนี้มีสินก็เยอะ มากๆเลย มีแต่เรื่องเสียตังค์จ่ายเงินเยอะอยู่ตลอดเวลา มี รายจ่ายสูงกว่ารายรับนั่นเนี่ย ปัญหาให้เครียดก็เยอะทำให้วิตกกังวล กลุ้มใจมีเรื่องให้กลุ้มใจอยู่ตลอดเวลา บางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ มีข้อดีอย่างเดียวก็คือชื่อเสียง มีชื่อเสียงความสำเร็จ แต่เรื่องการเงินค่อนข้างจะเศร้า โอ้โห เรื่องความรักก็ มีดีอยู่ครึ่งหนึ่ง เสียค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างมีเรื่องให้กุ้มกัดกุ้มใจเยอะ การงาน ส่วนใหญ่จะทำอยู่ในบ้าน มีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยอยู่มากๆเลย ต้องเอาเงิน ต้องยอมเป็นหนี้เป็นสินเพื่อให้ธุรกิจการงานการเงินพอไปได้ ส่วนเรื่องความรัก ดีครึ่งหนึ่ง เสียครึ่งหนึ่ง สุขภาพให้ระวังปัญหาเรื่องเครียด ความเครียด มีเรื่องให้เครียดอยู่ตลอดเวลา ส่วนเลขเด่นของท่าน ก็คือเลข 4 เลข 5 เลข 9 เลข 20 เลข 10 10 อะไรวะเนี่ย 19 19 อันนี้เลข 19 เลข 1 กับเลข 9 อันนี้เลข 5 โอเค ไม่มีไพ่และแรงมาก มีแค่เรื่อง ช่วงนี้มีหนี้มีสินเยอะ กับการจ่ายใช้สอยมาก แล้วก็ปัญหาเรื่องเครียด โอเค ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ขอบคุณครับ